ด้านล่างนี่ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับในชุดแต่งมาให้นะครับ Sport Rider นะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วครับ อ่าตรงประตูนะครับเขามีชุดแต่งมาให้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้นะครับมีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะครับตรงนี้ อิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังเลยครับก็มีช่องเสียบเป็น ยู เอส บี มาให้สองช่องนะครับแล้วก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมาให้โอ้โหครบเลยอ่ะอิเล็กทรอนิกส์นี่ฮะผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยว่ามันใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงเลยนะครับตรงนี้ เป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับบอกเลยทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมแล้วนะครับอาร์ตปัทโลนะครับศูนย์แปดศูนย์สี่แปดหกหกห้าเก้าแปด วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็นรถ MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ GT Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะครับผมเอามาขายราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะว่ารถคันนี้จะมีออปชันอะไรบ้างและน่าใช้อย่างไรนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าของเขานะครับคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero นะเป็นไฟใหญ่ๆหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วมี daytime running มาให้นะครับไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะจะไม่ใช่กลมๆแล้วนะครับด้านล่างนี่เขาจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับในชุดแต่งมาให้นะครับ Sport Rider นะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วครับด้านหน้าของเขานะครับตัว สองจุดสี่ GT Plus เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับจะไม่มี park sensor นะครับแล้วก็จะไม่มีที่ล้างไฟใหญ่หน้าแต่เขาจะมีกล้องรอบคันมาให้นะสามร้อยหกสิบองศามาให้แบบนี้นะครับด้านข้างของเขานะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero นะจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสองครับเป็นยางติดรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะดอกเหลือๆลึกๆนะครับใช้ได้ยาวนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมคิ้วซุ้มล้อนะครับอ่าเป็นสีดำเงามาให้ด้วยนะครับ สติกเกอร์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคาดมาเนี่ย เป็นสติกเกอร์ที่คาดมาจากโรงงานนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับด้านข้างของเขามีบันไดข้างมาให้มีราวหลังคาแบบนี้มาให้นะครับ หลังคาตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำด้วยนะครับและมาเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับเหมือนกับชุดแต่งของเขามานะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะครับกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ GT Plus จะไม่มี blind spot นะครับคิ้วโครเมียมนะครับรีดน้ำตัวนอกนะครับท่านผู้ชมนะมือเปิดนะครับเป็นมือเปิดสีดำแบบนี้นะครับนะมาให้คิ้วกันสาดแท้นะครับ Pajero Sport มีมาให้แบบนี้นะครับนะ นี่ครับ แผงประตูนะครับฮะกริปเลย สวยๆนะครับรถก่อนปรับสภาพแบบนี้ โครงสร้างนะครับเห็นไหม เม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดิมนะครับเรียงเม็ดทุกจุดเลยนะครับนะตรงนี้ เมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นนะครับเหลือบไปเห็นนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า ตรงประตูนะครับเขามีชุดแต่งมาให้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้นะครับมีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะครับตรงนี้ล้อหลังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับดอกเหลือลึกล้อมงล้อแม็กนี่สวยนะครับเห็นไหมลายสีดอกยังอยู่เลยครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า ใครได้คันนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคัสทรงคัสซีสวยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ด้านท้ายเนี่ยเห็นไหม อย่างที่ผมบอกไป ชุดแต่งมาให้รอบคัน ทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับฝาครอบประตูนะครับโหรถคันนี้ผมบอกเลยว่าดูสวยมากนะครับนี่ครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้คิ้วคาดฝาท้ายนะครับเป็นสีดำพร้อมกับไฟเบรกปาเจโร่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหสวย park sensor ด้านท้ายมาให้สี่จุดนะครับโอ้โหสวยๆเลยดูนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอ่าถึงจะเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่เขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะผมไม่ได้กดรีโมทนะครับผมคลิกเซนเซอร์เอานะครับท่านผู้ชมนะ ผมคลิกเซนเซอร์เปิดฝาท้ายแล้วผมก็จะท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถคันนี้มันสวยขนาดไหนนะครับนี่หัวลงหัวน็อตเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ บรรพับเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมฝาท้ายเดิมจากโรงงานสวยๆโช้คเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการขยับน็อตนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับอ่าไม่มียางอะไหล่นะครับแต่เขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แบบนี้นะครับเขาจะมีชุดซ่อมยางมาให้แบบนี้อ่าฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมจะกดก็ได้นะครับผมจะ คลิกเซนเซอร์แบบนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า Mitsubishi Pajero เนี่ยคลิกเซนเซอร์ง่ายที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะดูด้านซ้ายกันเลยครับนี่ ด้านซ้ายเหมือนด้านขวาเปียบนะครับล้อมงล้อแม็กสวยนะครับยางสวยนะครับคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับบอกเลยตรงนี้อ่ะ สวยๆสวยทุกจุดอะง่ายรถคันนี้ เอาง่ายว่ารถคันนี้เข้ามาเมื่อวานเองสภาพสีนะครับบอกเลยไม่ต้องทำสีเลยนะครับขายตามสภาพนี้เลยล้างบิ้วทำความสะอาดผมขายได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม สวยงามจริงๆอ่า ผมไม่กล้าเอารถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมาขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะเพราะลูกค้าผมมาส่วนมากครับจะเป็นลูกค้าออนไลน์นะครับผมก็จะส่งรีวิวเงี้ยให้ลูกค้าดูนะครับว่า รถที่เรามีขายเนี่ยสภาพมันสวยจริงนะครับเห็นไหมตรงนี้ อ่า ชุบ สวยงามนะครับอ่ะท่านผู้ชมนะตัวนี้กล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับมาให้รอบคันนะครับแค่ไม่มีปลายสปอตเท่านั้นนะครับสภาพลงสภาพล้อสวยนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมมาดูรถรอบคันแล้วนะดูด้านท้ายแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันดีกว่านะว่ารถหน้าเดิมดูอย่างไรนะครับไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมก็ว้าวเลยครับ ห้องเครื่องใหม่มากนะครับเห็นไหมหัวนงหัวน็อตนี่เดิมจากโรงงานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะฝาเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมน็อตแก้มต่างๆเนี่ยน็อตเดิมจากโรงงานคานรับไฟหน้าขวานะครับมี R อยู่แบบนี้นะครับเห็นไหม คานรับไฟหน้าซ้ายนะมี L อยู่แบบนี้นะครับโอ้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้หัวน็อตเดิมแน่นอนนะครับชิ้นส่วนอะไรก็เป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับเทอร์โบเทอร์โบนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่หอนแน่นอนนะครับท่อคงท่อ cat อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ ผมบอกเลยว่าภายในห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ จะมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Pajero นะครับผมบอกเลยว่ามันจะมีอยู่สองสีนะครับภายในนะครับของคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับจะเป็นภายในโทนสีดำแต่ถ้าเป็นภายในสีน้ำตาลจะเป็นตัว Elite Edition เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เบาะนะครับเบาะของ สองจุดสี่ จี ที Plus เนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งข้างจะเป็นเบาะ manual นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมานั่งภายในห้องโดยสารเลย นี่ครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยครับเอกลักษณ์ของปาเจโร่แล้วจะหุ้มด้วยหนังนะครับทรงสปอร์ตนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะเห็นไหม ตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ traction control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม Cruise Control นะครับอ่าสามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับตรงนี้นะมี paddle shift นะ paddle shift ไว้ทำไมไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับลดเกียร์เพิ่มเกียร์เหมือนกับเกียร์ manual เองนะครับการปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ rain sensor นั่นเองนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ ไฟใหญ่หน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับไฟใหญ่หน้าออโต้ตรงนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลของเขานะครับจะเป็น Analog แอล อี ดี นะครับหลอดไฟของเขาเป็น แอล อี ดี นะครับทุกท่านรถคันนี้นะครับใช้งานมาแค่ สี่หมื่นนะครับ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเครื่องเล่นของเขานะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอ touch screen นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ Apple CarPlay Android Auto นะครับระบบแอร์นะครับเป็น Air Duo Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะแยกอิสระอย่างนี้เลยด้านนี้ยี่สิบองศานะครับอ่าด้านนี้สักยี่สิบสี่องศานะใครชอบเย็นใครชอบร้อนนะครับปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็น sync นะครับคือว่าจะปรับอุณหภูมิให้เท่ากันนะครับเห็นไหมตรงนี้อ่าท่านผู้ชมนะ แล้วครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับอ่า เอช ดี เอ็ม แอล นะครับนี่มีมาให้แบบนี้นะครับช่องเสียบ power outlet นะครับมีมาให้นะเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับตรงนี้เบรกมือไปเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมชอบเลยผมชอบคันนี้เพราะอะไรนี่ครับมี wireless charging มาให้นะครับอ่า เชื่อมแบบไร้สายนะครับชาร์จโทรศัพท์นะครับแบบไร้สายสิ่งอำนวยความสะดวกมีพนักเท้าแขนช่องเก็บของแบบนี้มาให้นะครับที่วางแก้วมีมาให้นะครับตรงนี้นะฮะ เหลือไปเห็นนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับมีสองดอกแบบนี้นะครับมีสองดอกนะครับนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันตรงนี้อ่ะเรามาดูเอกสารของรถคันนี้กันนะครับรถรถคันนี้นะครับก็จะมีคู่มือมี book service นะครับมีสำเนารถนะครับอ่าสำเนารถมีมาให้แบบนี้นะครับเห็นไหมตัวมันจะเล็กหน่อยนะครับนะก็จะมีบ่งบอกอ่าเลขคัสซีเลขเครื่องนะครับนี่ฮะรถลำดับที่หนึ่งนะครับรถคันนี้นะครับต่อภาษีปีละ สี่พันหกร้อยหกสิบแปด บาทนะครับตรงนี้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าปีต่อไปเราไปต่อเนี่ยราคามันก็จะลดลงมานะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเรามาดู book service กันดีกว่านะครับนี่ครับ book service นะครับตรงนี้มีมาให้นะครับพร้อมกับคู่มือการใช้รถนะครับนี่เลยอยู่แบบนี้นะครับ รถคันนี้ใหม่แท้แน่นอนนะครับประวัติศูนย์นะครับเห็นไหมประวัติศูนย์นะครับอ่าท่านผู้ชม เอาง่ายว่าใครออกรถกับผมไปนะครับนี่ผมรับประกันให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับท่านผู้ชมนี่อ่ะ เรามาดูรถกันต่อครับสภาพผ้าหลังคานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสภาพผ้าหลังคานี่กริบเลยนะครับไม่มีรอยครับเห็นไหมสวยๆเลยนะครับ กล่องเก็บแว่นขาไม่หักนะครับไฟแผนที่นะไฟอ่านแผนที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับม่านบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟมาให้แบบนี้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับอ่าเป็นไงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันดีกว่านะครับว่าห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมี option อะไรที่แตกต่างกว่าแบรนด์อื่นบ้างแล้วการเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่สามแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมนะภายในห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยรถก่อนปรับสภาพเนี่ยสภาพเบาะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยสวยๆเลยครับเบาะแน่นๆนะครับไม่ยุบไม่ย้วยไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเห็นไหม สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนมีมาให้นะครับ ที่วางแก้วมีมาให้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมซองนะครับเก็บเอกสารหลังเบาะมีมาให้นะครับที่วางแก้วแผงประตูมีมาให้นะครับอิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังเลยครับก็มีช่องเสียบเป็น ยู เอส บี มาให้สองช่องนะครับแล้วก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมาให้โอ้โหครบเลยอ่ะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยว่ามันใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับผมชอบตรงนี้ครับอ่าเป็นค่ายเดียวนะครับที่มีมีจอทีวีกลางมาให้นะครับผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner ไม่มีให้ Isuzu Mu X ไม่มีให้มีแต่ Pajero เท่านั้นที่มีทีวีกลางมาให้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามกันนะครับ การขึ้นลงนะครับห้องโดยสารแถวที่สามง่ายมากนะครับนี่ง้างเบาะไปแบบนี้ครับเบาะก็ดีดมาด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เหยียบบันไดนะครับก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับโอ้โห headroom เหลือนะครับ legroom เหลือนะครับเข้ามานั่งแล้วนะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะวิสัยทัศน์การมองเห็นต่างๆด้านหน้าด้านข้างเนี่ยผมบอกเลยว่าดีนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่า ช่วงล่างรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันจะดีขนาดไหน มันจะพร้อมใช้ไหม ไปดูกัน เรามาดูช่วงล่างรถเข้าใหม่กันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างรถ Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบสอง กันเนี้ย มันจะเป็นอย่างไร มันจะรั่วจะซึมไหม มาดูกันนะครับ ช่วงล่างนะครับของเขานะครับจะเป็นระบบคอยสปริงพร้อมกับโช้คสี่ต้นนะครับ สปริงนะครับเป็นสปริงเดิมจากโรงงานนะครับ สปริงเดิมจากโรงงาน โช้คนี่ก็เป็นโช้คเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้แบบนี้นะครับอ่าพร้อมกับสกรูนะครับ เหล็กกันโคลงนะครับ ตรงนี้อ่าฮะ ด้านหน้าของเขาตรงนี้ก็มีชุดก้ามปูแบบนี้มาให้นะครับ บูชของก้ามปูนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ตรงด้านท้ายนะครับ ก็ตรงกากบาทเนี่ยก็จะมีที่อัดจระบีมาให้นะครับ นี่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ซีลต่างๆ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็ให้จะให้ท่านผู้ชมดูนะบูชปีกนกบน บูชปีกนกล่าง ลูกหมากกันโคลงหน้าซ้ายขวานะครับไม้ตีกลองต่างๆนะครับ ยางหุ้มแหลกต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่ฉีกไม่ขาดไม่รั่วไม่ซึม ไม่มีคราบจระบีนะครับกระเด็นออกมานะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสวยอ่ะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะครับ ช่วงล่างได้ขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เดี๋ยวเราไป test ได้กันดีกว่านะครับ ไปดูคอสะพานดูนะครับว่ารถคันนี้โดดคอสะพานแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกัน ดูช่วงล่างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ได้เลยนะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้มันจะดีจริงเหมือนที่ผมโม้ไหมนะครับท่านผู้ชมนะ คันนี้นะครับย้ำอีกรอบนะเป็นเครื่อง สองพัน นะครับ สี่ร้อย ซีซีนะครับคันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ บอกเลยว่าแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ ไม่รอรอบนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ โดดคอสะพานเลยนะครับ นะครับ ผมโดดคอสะพานลงมาแล้วครับ smooth เลยนะครับ ไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับผมบอกเลยอ่าฮะเครื่องเกียร์นี่ปกตินะครับ เปลี่ยนชิดๆนะครับ เกียร์ไม่กระตุกนะครับ รอบเครื่องไม่สวิงอ่าเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าปาเจโร่เนี่ยอ่าสองพันสี่ร้อย ซีซีเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเนี่ยจะเป็น ระบบเกียร์ออโต้แปด speed นะครับท่านผู้ชมนะแปด speed นี่ครับ ตรงมือของผมนะครับ หรือว่าตรงพวงมาลัยเนี่ย มันก็จะมี paddle shift นะครับ มีบวกมีลบนะครับ บวกเท่ากับว่าเพิ่มเกียร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่ฮะอันนี้มันอยู่ที่ ดี เจ็ด นะครับ พอเราได้รอบมาปรับมันจะเป็น ดี แปด นะครับ พอเราจะลดนะครับเราก็เหมือนกับเรา change เกียร์เราก็มาอยู่ด้านลบแบบนี้นะครับ พอเราจะเพิ่มเราก็มาเพิ่มด้านบวกแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ ดี เจ็ด เราให้ได้ดีให้ ดี แปด แล้วครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหม เป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับบอกเลยทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา เจ้า Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ GT Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่ฟังราคากันเรามาฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมเอา Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ GT Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมมาขายในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะไม่สะดวกมาดูรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับเรามีบริการจัดส่งถึงที่สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถนะคิดถึงอาร์ตปาทาโร่ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถดีๆรุ่นไหนมานำเสนออีกวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.